สภาพนาข้าวในตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษหลังฝนทิ้งช่วง ทำให้ต้นข้าวเริ่มแห้งตายหลายพันไร่ ชาวนาเร่งสูบน้ำเข้านาแต่ก็ไม่สามารถเติมน้ำได้อย่างทั่วถึง เนื่องจากพื้นที่แห้งแล้งเป็นบริเวณกว้าง ชาวนาบอกว่าปีนี้ฝนตกน้อยกว่าทุกปีนะครับผลผลิตข้าวปีนี้มีแนวโน้มเสียหายมากกว่าครึ่งหากไม่มีฝนตกลงมาภายในเดือนนี้ ที่สำนักงานชลประทานที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีนายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานประชุมวางแผนรับมือภัยแล้ง หลังพบว่าประมาณน้ำฝนตกลงมานะครับทั้งประเทศภาคอีสานก็มีค่าเฉลี่ยน้อยถึง16%และเมื่อไปเทียบกับค่าน้ำฝนของปีที่แล้วก็น้อยกว่า15%ทำให้เจ้าหน้าที่ชลประทานทุกพื้นที่ต้องเร่งวางแผนการจัดการน้ำมาให้กระทบกับนาข้าวภาคอีสานกว่า 34 ล้านไร่นะครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะชาวตำบลชีวานอำเภอพิมายค่ะช่วยกันนำวัชพืชที่อยู่ในคลองส่งน้ำ นะคะหลังจากที่ น้ำในโครงการศูนย์ส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดเปิดประตูเขื่อนปล่อยน้ำลงสู่คลองชลประทานค่ะเพื่อให้ชาวนาสูบน้ำเข้านาลดผลกระทบต้นข้าวขาดแคลนน้ำนะคะหลังจากที่พบว่ามีฝนทิ้งช่วงมานานถึงหลายเดือนด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะปริมาณน้ำในแม่น้ำชีท้ายเขื่อนบางยางนั้นยังคงแห้งขอดค่ะเห็นสันดอนทรายและโขดหินแล้วก็สามารถเดินข้ามได้ในบางจุดนะคะขณะที่เขื่อนบางยางเปิดบานประตูระบายน้ำแค่2บานค่ะเพื่อรักษาระบบนิเวศและควบคุมคุณภาพน้ำรวมถึงการเน้นเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงการอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ